เรียงเก้าอี้กันใหม่นิดนึงนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะเป็นที่เรียกชื่อว่า Alexander Technique ก็คือเพื่อยกย่องคนที่เขาคิดขึ้นมานะคะชื่อ Frederick Matthias Alexander ไม่ใช่ของยากเป็นของใกล้ตัวแล้วก็ดีกับทุกๆคนที่สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเราจะมี2หัวข้อใหญ่ๆ พวกเรานั่งกันเป็นอยู่แล้วแต่เราคงต้องดูว่า ตอนที่เราจะนั่งลงไปเราได้ทำลายร่างกายของเราหรือเปล่า <laughs> นะคะ ที่ พิธีกรบอกว่าเราจะได้ฝึกคือมันเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะนึกไม่ถึงมันมาจากท่านั่งจากการนั่งการทิ้งน้ำหนักของเราเราจะเป็นคนขวางโลกไม่ได้นะคะเราต้องทิ้งน้ำหนักตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเดี๋ยวอยากให้ทำไปพร้อมกันเลยพอจะขยับเก้าอี้ได้ไหมเอ่ยเพราะน้องตัวบิ๊กพอสมควรหนูอาจจะนั่งยากนิดนึงเดี๋ยว แพตตี้กับแกงส้ม
ค่ะ
ค่ะเห็นครูไหมคะจะเห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เราจะหัด ท่าลงนั่งก่อนเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนยืนค่ะ <laughs> ขอบคุณกูรูค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ เราจะเริ่มจาก ท่าลงนั่ง ทำช้าๆนะคะครูจะพูดช้าที่สุดแต่ห้ามหลับนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ใช้สติและสมาธิในการ follow up นะจ๊ะเราจะเริ่มจากปลายเท้าตรงนะคะความกว้างของขากว้างเท่ากับความกว้างของสะโพกนะคะปลายเท้าตรง มองความรู้สึกที่ฝ่าเท้าและนิ้วเท้าของเรานะคะ ถ้าใครที่จิกอยู่แผ่ออกไปสบายสบาย พอดีใส่รองเท้าอยู่อาจจะไม่เห็นนิ้วเท้าฮัลโหลอยู่นะคะ สบายสบายนะคะ ก่อนเราจะลงนั่งเราดูระยะนิดนึงว่าให้เรานั่งแล้วเรานั่งลงเต็มก้นนะคะลูกระวังตกเก้าอี้นะคะเพราะเคยมีมาแล้ว <laughs> ตกเก้าอี้อ้าว เราทิ้งน้ำหนักนะคะมองความรู้สึกที่ฝ่าเท้าและนิ้วเท้าแผ่ออกไป จินตนาการนะคะว่าเหมือนมีกระดูกงอกจากขาของเราลงไปที่พื้นเลย ทุกอย่างทิ้งลงไปในพื้นตามสบายตามสบาย ตามลมหายใจตัวเองซิ รู้หรือเปล่าว่าเราหายใจอยู่ เราหายใจเข้าอย่างช้าๆผ่านจมูก ไม่มีใครอ้าปากงั้นผ่านจมูกแน่นอนเราหายใจออกอย่างช้าๆความรู้สึกยังมองที่ฝ่าเท้าและนิ้วเท้าที่แผ่ออกนะคะ ต่อไป เรามองที่ต้นขาเราค่ะ ต้นขาเราหนักมาก ทิ้งน้ำหนักลงไปเพราะเมื่อกี้เรามีกระดูกยึดอยู่กับพื้นใช่ไหมคะ เข่าเรารู้สึกสบาย ลองขยับซิ ตึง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 นิดนึง โอเค ต่อไปเป็นท่านั่งนะคะ เราจะเริ่มจากทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงไปก่อน นี่คือทิ้งน้ำหนักแล้วนะคะ เด็กๆคะโอเค <laughs> ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มหย่อนก้นลงนั่ง ดูก่อนนะ หย่อนก้น ลงนั่ง จะสังเกตได้ว่าแผ่นหลังเราเป็นไงคะลูก ตรงจากก้นกบไปถึงท้ายทอย เราปล่อยตามสบายแล้วปล่อยแขนตามสบาย คุณจะรับน้ำหนัก ขาคุณจะรับน้ำหนักนะคะลองนะคะ พร้อมกัน ย่อเข่าลงนิดนึง หย่อนก้นไปเหมือนจะนั่งที่เก้าอี้ตัวเอนไปข้างหน้า หน้าอกอยู่ที่หน้าตัก pause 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 very good sir จับเก้าอี้หน่อย ระวังล้ม หย่อนก้นลงไป ฟืบ ปรากฏครูตกคนแรก วิธีนั่ง ง่ายแค่นี้เอง แต่ด้วยการทิ้งน้ำหนักแบบนี้ก็จะทำให้ต้นคอไม่ต้องทำงานหนัก เพราะก็จะเกิดการปวดได้นะคะ ง่ายไหมคะ very ง่าย ทำไมต้องให้ฝรั่งคิดเนาะ คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดมาเป็น100 ปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมาก งั้นครูขอเช็คอีกทีได้ไหมคะลุกก่อนฟึบ เดี๋ยวค่อยหาท่านั่ง อีฉันจะดูค่ะ แผ่ฝ่าเท้า เลียนเสียงพี่โต๊ะนิดหนึ่ง นิ้วเท้าแผ่ออกไป กระดูกคุณงอกลงไปในพื้น ต้นขาทั้งสองรู้สึกหนักๆทิ้งตามสบาย ลองหลับตานะคะ มองร่างกายตัวเองนะคะ รู้ว่าตามลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอย่างช้าๆ สบายสบาย ครึ่งตัวบนของเราสบาย รู้สึกไลท์สบายลอยๆ มากๆเลย
แสงไฟไม่หล่น
น้ำหนักของเราทิ้งลงไปฐานเราแข็งแรงแล้ว ค่อยๆย่อเข่าและหย่อนก้นลงบนเก้าอี้ที่นั่งอย่างช้าๆ หลังตรง 1 2 นั่ง Props เย่ very good sir ตัวอย่างของเราเขาเลิศอยู่แล้ว very good ต่อไป เราครูจะสกิปมาทำ วิธีปรับระบบหายใจตามธรรมชาตินะคะ ชื่อเรียกว่ากระซิบสระอานะคะ ก็ครูงอกก็จะรู้จัก Alexander Technique แล้วเพราะนักแสดง คนที่คิดวิธีนี้เป็นนักแสดงนะคะWhispered R เนี่ยจะเรียกภาษาไทยว่ากระซิบสระอา ใช้เพื่อปรับระบบหายใจ โอ้เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ ทำไมเราต้องมาหัดหายใจกันใหม่คะ เคยนึกปะ เพราะมีคนถามว่าครูหายใจกันอยู่แล้วทำไมต้องหัดใหม่อะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะใช้ศักยภาพไม่เต็มที่หมายความว่า เราอาจจะหายใจเข้าและดันพุงแฟบ ซึ่งด้วยกายภาพของร่างกายคือผิดอยู่แล้วเวลาหายใจเข้าท้องมันควรจะปล่อยสบายใช่ไหมคะแล้วเวลาหายใจออกก็ไม่ได้หมายความว่าพุงคุณต้องแฟบเข้าแค่มันหดลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะนั้นเมื่อกี้เรานั่งลงไปอย่างถูกต้องแล้วเราก็จะมาดูการทิ้งน้ำหนักบนเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่เด็กๆสมัยนี้ใช้คอมพิวเตอร์เยอะคือนั่งอย่างนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวประหลาดนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วคุณจะรู้สึกสบายมากเพราะว่าก้นกบ นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ใช่ก้นครูนะคะก้นหนู ก้นทิ้งลงไปอ่ะเราเริ่มจากเมื่อกี้ เราต้องทิ้งน้ำหนัก posture คือท่านั่งของเราให้สบายก่อนนะคะมองความรู้สึกที่ฝ่าเท้าอีกครั้งหนึ่งเวลานั่งบนเก้าอี้ควรจะรู้สึกน้ำหนักที่ฝ่าเท้าเสมอ กับก้นกบเสมอ นะคะ โอเคค่ะเด็กๆต่อไป
โอเคค่ะ
ถ้าเราดูต้นขาของเรานะคะจะประมาณนะคะตั้งฉากถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยน้ำหนักมันทิ้งลำบากคือมันจะเอนไปหมดประมาณว่าตั้งฉากโอเค มองความรู้สึกที่ฝ่าเท้า มองความรู้สึกที่ก้นเรา ทิ้งน้ำหนักบนก้นเราลงไปบนเก้าอี้ ตามสบายระวังแอ่นขึ้นมาอย่างนี้มองเห็นไหมเอ่ย สาวๆที่อยาก อกเด้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือท้องจะห้อยมาข้างหน้านะคะเพราะว่ามันผลัก เนอะผลักปุ๊บท้องจะแอ่นข้างหน้าทิ้งลงตามสบายอันนี้คือธรรมชาติสร้างให้เราทุกคนอยู่แล้วนะคะให้ก้นกบนั่งลงบนเก้าอี้ทิ้งลงไป ต่อไปเรามาจะหัดทำ Whisper R ครูขออนุญาตหันหน้านะคะ หันหน้าพร้อมกันไหมจ๊ะลูก สวยหล่อต้องให้ได้ยนนิดนึง <laughs> เราจะเริ่มจากการเตรียม Whisper R ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนึกถึงสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ นึกก่อน ยิ้มได้อะยิ้มได้ คนสัตว์สิ่งของความรู้สึกอะไรก็ได้ทำให้เรายิ้มได้ หลับตา